ชาวราศีเมษทุกท่านวันนี้เราก็กลับมาพบกันอีกเช่นเคยกับช่องของเรานั้นก็คือ ช่องของต้นไทรใหญ่ให้โชควันนี้เราจะมาพูดมาคุยถึงดวงชะตาราศี ของชาวราศีเมษถ้าหากว่าท่านใดที่เกิดอยู่ในช่วงของวันที่ สิบสาม ของเดือนเมษายนจนถึงในช่วงของวันที่ สิบสี่ ของเดือนพฤษภาคมนี้นั้นท่านก็เข้ามารับฟังดวงของท่านได้แต่ถ้าหากว่าท่านใดไม่รู้วันเดือนปีเกิดของท่าน แต่ท่านก็สามารถเข้ามารับฟังได้ในช่วงนี้อีกเช่นเดียวกันถ้าหากว่าท่านเกิด อยู่ในราศีเมษในช่วงของเดือนกุมภาพันธ์นี้นั้น ชาวราศีเมษเรามาดูในเรื่องของดวงชะตาราศีกันก่อนว่าในช่วงนี้จะเป็นอย่างไรกันบ้างเมื่อมีดวงดาวต่างๆนั้นได้มีการโคจรโยกย้าย อยู่ในช่วงของเดือนกุมภานี้นั้น ในช่วงของวันที่ห้าจะมีดาวพระพุธที่เข้าสู่ในราศีกุมอันนี้ทำให้ชาวราศีเมษนั้นมีความกระทบกระเทือนท่านจะได้รับการกระทบกระเทือนในเรื่องของดวงชะตาราศี ว่ามีการเปลี่ยนแปลงในช่วงนี้ทุกสิ่งทุกอย่างเราก็มาติดตามกันได้ เรามาเริ่มกันในเรื่องของการเงินกันก่อนว่าชาวราศีเมษเป็นอย่างไรบ้างในช่วงของ เดือนกุมภาพันธ์นี้นั้นการเงินการทองบางสิ่งบางอย่างนั้นชาวราศีเมษก็ต้องระมัดระวังในช่วงนี้อาจจะมีการสูญหาย เกี่ยวกับในเรื่องของการเงินการทองบางทีบางครั้งนั้นท่านอาจจะหลงลืมหรืออาจจะมีคน หยิบยืมเอาไปโดยที่เรียกว่าตั้งใจแต่เอาไปแล้วก็จะไม่ให้เราหรือว่าเราก็จะไม่ได้คืนในช่วงนี้ในเรื่องของการเงินการทองนี้ให้ท่านระมัดระวังไว้ จะเป็นการดีในเรื่องของทรัพย์สินเงินทองสิ่งของมีค่าช่วงนี้บางทีบางครั้งกระเป๋าสตางค์โทรศัพท์อันนี้ท่านระวังไว้อาจจะมีการ หล่นหายหรือหลงลืมเขาไว้บางสิ่งบางอย่างจะทำให้เราต้องเสียทรัพย์ได้ ชาวราศี เมษในช่วงของเดือนกุมภาพันธ์สิ่งที่ท่านต้องระวังอีกนั่นก็คือในเรื่องของการงาน การงานบางสิ่งบางอย่างนั้นถ้าหากว่าเราทำงาน ส่วนรวมหรือว่าทำงานร่วมกันหลายคนอันนี้ท่านระมัดระวังจะมีการชิงดีชิงเด่นหรืออาจจะมีการเข้าใจผิดในเรื่องของการงานอาจจะทำแล้วต้องกลับมาทำอีกบางสิ่งบางอย่างนั้นความคิดเห็นอาจจะไม่ตรงกัน เกี่ยวกับในเรื่องของการทำงานอันนี้ท่านระวังไว้บางคนก็คอยเอารัดเอาเปรียบบางคนก็ ไม่อยากจะให้เราได้ทำงานที่ดีกับเขาหรือบางคนก็คอยอิจฉา ในช่วงนี้ท่านระมัดระวังไว้บ้างในช่วงของต้นเดือนกุมภาพันธ์เกี่ยวกับในเรื่องของการงานการเงินก็อีกเช่นเดียวกันอย่าให้ใครเขาหยิบเขายืมได้ จะเป็นการดีในช่วงนี้บางคนนั้นอาจจะมาตีสนิทหรือว่ามาหลอกมาลวงให้ท่านระวังเขาไว้ในช่วงนี้บางทีบางครั้งเขาอาจจะพูดดีแต่ใจเขาอาจจะไม่ซื่อตรงกับเราเพราะฉะนั้นในเรื่องของการเงินการทองอย่าให้ใครเขาหยิบเขายืมได้จะเป็นการดีในช่วงนี้ถือว่าดวงของเรา ต้นต้นเดือนนี้จะไม่ค่อยดีเท่าไหร่สำหรับชาวราศีเมษให้ท่านระมัดระวังการทำงานอาจจะมีการโยกย้ายอย่างกระทันหันโดยที่เราไม่ทันรู้เนื้อรู้ตัวก็เป็นไปได้บางคนก็มีการเบื่อหน่ายท้อแท้เกี่ยวกับในเรื่องของการงานที่ทำบางคนอยากจะเปลี่ยนงานอยากจะขอย้ายงานในช่วงนี้ก็มีแต่ท่านอดทนทำไปก่อนแต่หากว่าท่านอดทนทำไปแล้วต่อไปก็จะดีขึ้นเอง คนก็จะเห็นความดีความงามของท่านเจ้านายก็จะมีความรักใคร่ด้วยความที่เราอดทนมีความมานะบุกบั่นในช่วงนี้ถือว่าชาวราศีเมษท่านเป็นคนที่บึกบึนอยู่แล้วทำอะไรก็ทำจริงอยู่แล้วท่านเป็นคนใจบุญสุนทานอีกแต่หากชอบช่วยเหลือสังคมชาวราศีเมษนั้นท่านเป็นคนใจดีมีคนอุปถัมภ์ค้ำชูท่านชอบช่วยเหลือคนในเรื่องของการทำมาหากินอีกเช่นเดียวกันถ้าใครตกทุกข์ได้ยากมาขอความช่วยเหลือท่านก็ช่วยเหลือโดยที่เรียกว่าไม่ได้คิดค่าลงค่าแรงอะไรท่านเป็นคนมีน้ำใจเมตตาอารีอยู่แล้วท่านเป็นคนใจบุญสุนทานชอบทำบุญชอบให้ทานชอบปล่อยสัตว์ปล่อยนกปล่อยปลาท่านเป็นคนที่เรียกว่าชอบทำบุญทำกุศล อยู่แล้วชาวราศีเมษท่านเป็นคนใจดีมีศีลมีธรรมอยู่ในใจในเรื่องของการงานอีกเช่นเดียวกันในช่วงนี้ท่านจะมีงานทำอยู่เรื่อยๆงานของท่านท่านที่ทำนั้นก็จะมีความสำเร็จมีความมุ่งมั่นและมีความตั้งจิตจังตั้งใจทำอย่างที่เรียกว่าไม่มีการปิดบังอะไรท่านเป็นคนเปิดเผยทำอะไรก็มีความโปร่งใสอยู่เรื่อยๆชาวราศีเมษในช่วงของเดือน กุมภาพันธ์นี้ในเรื่องของการเงินการทองอีกเช่นเดียวกันท่านจะมีรายรับมากกว่ารายจ่ายเงินทุกบาททุกสตางค์นั้นก็มาจากน้ำพักน้ำแรงของท่านท่านเป็นคนขยันท่านไม่ใช่เป็นคนที่เรียกว่า ขี้เกียจท่านเป็นคนที่เรียกว่าขยันทำงาน เรื่องขี้เกียจนั้นท่านไม่มีท่านเป็นคนที่บากบั่นมีความมานะอดทนทำอะไรทำจริงเป็นคนที่ลุยงานอยู่แล้วชาวราศีเมษจึงมีความสำเร็จเกิดขึ้นกับตัวของท่านทุกสิ่งทุกอย่างในเรื่องของการเงินการทองก็ถือว่าอยู่ในจุดยืนที่ดีในช่วงของเดือนกุมภาพันธ์ไปติดต่อกับเดือนมีนาคมนี้ชาวราศีเมษจะมีความสำเร็จต่างๆนานาโชคลาภก็จะมีเข้ามาหาท่าน ถ้าหากว่าท่านใดอยากจะมีโชคมีลาภก็อาจจะได้มาจากความมืดหรืออาจจะได้มาจากตัวเลขตัวเลขท่านไม่ต้องไปหาไกล ก็มีอยู่ใกล้ๆตัวท่านอาทิเช่นโลกอาทิอาทิเช่นเลข ทะเบียนบ้านหรือทะเบียนรถหรือว่าอายุของใครก็ได้แถวนั้นหรืออายุของท่านก็ได้จะทำจะนำให้ตัวท่านนั้นมีโชคมีลาภได้เงินเป็นกอบเป็นกำมีเงินมีทองหลั่งไหลเข้ามาท่านในช่วงนี้ถือว่าดวงการเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภก็อยู่ในจุดยืนที่ดีชาวราศีเมษท่านจะประสบกับสิ่งที่ดีๆในช่วงนี้การเงินการทองถือว่าจะมีหลั่งไหลเข้ามาหาท่าน โดยที่เรียกว่าไม่ขาดสายการงานการเงินก็ถือว่าอยู่ในจุดยืนที่ดีชาวราศีเมษ ในช่วงของเดือนกุมภาพันธ์ติดต่อกับเดือนมีนานี้ถือว่าดวงของท่านอยู่ในจุดยืนที่ดีบางคนก็มีโชคมีลาภได้ทรัพย์ได้สินมาจากบรรพบุรุษได้มรดกตกทอดบางคนก็มีโชคมีลาภมาจากญาติพี่น้องมายื่นให้หรือว่ามามอบให้ก็ถือว่าดวงของท่านอยู่ในจุดยืนที่ดีแล้วชาวราศีเมษในช่วงของเดือนมีนานั้นให้ท่านระมัดระวังไว้บ้างเป็นบางสิ่งบางอย่างเกี่ยวกับในเรื่องของสุขภาพและพรานามัยในช่วงนั้นในช่วงของเดือนมีนาอาจจะมีการเจ็บป่วยหรือว่าคนในครอบครัวของท่านอาจจะมีการล้มหมอนนอนเสื่อได้เพราะฉะนั้นให้ท่านระวังไว้บ้าง จะเป็นการดีทุกสิ่งทุกอย่างนั้นก็ขอให้ท่านระวังเข้าไว้บ้างในเรื่องของบ้านใกล้เรือนเคียงอันนี้ท่านระวังไว้อาจจะมีเรื่องมีราวด้วยเรื่องเก่าๆอาจจะเกิดขึ้นอาทิเช่นในเรื่องของที่ทางหรือว่าสิ่งของที่วางขวางกั้นให้ท่านระวังเขาไว้หรือท่านมีสัตว์เลี้ยงอาจจะไปลุกลามหรือว่าไปรบกวนให้ท่านระวังไว้บ้างจะเป็นการดีสำหรับบ้านใกล้ชิดติดกันหรือร้านค้าติดชิดติดกันอันนี้ท่านระวังไว้การพูดการจาอะไร ก็ให้ท่านระมัดระวังในเรื่องของคำพูดคำจาท่านอย่าใจร้อนให้ท่านใจเย็นๆไว้จะเป็นการดีพูดจาอะไรก็ให้ท่านใจเย็นๆไว้บางสิ่งบางอย่างนั้นถ้าเป็นไปได้ ให้เอาหูไปนาเอาตาไปไล่แล้วทุกสิ่งทุกอย่างก็จะดีเอง ต่อไปในในเรื่องที่ไม่ดีก็จะกลับมาดีบางทีบางครั้งนั้นอาจจะไม่มีเรื่องมีราวอะไรกันก็ได้เพราะฉะนั้นเราใจเย็นๆไว้จะเป็นการดีถ้าหากว่าเราใจร้อนอาจจะถึงลงถึงศาลหรืออาจจะมีเรื่องมีราวเกิดขึ้นก็ได้ในช่วงของเดือนมีนาคมนี้ให้ท่านระวังไว้บ้างจะเป็นการดีเพราะว่ามีดวงดาวต่างๆนั้นมีการโคจรจึงทำให้ชาวราศีเมษนั้นมีการเปลี่ยนแปลงได้ในช่วงนี้ถือว่าดวงการงานการเงินของท่าน ในช่วงของเดือนกุมในช่วงของเดือนกุมภาพันธ์นี้ก็ถือว่าการงานการเงินยังอยู่ในจุดยืนที่ดีแต่ในช่วงของเดือนมีนาท่านระวังไว้บางสิ่งบางอย่างที่เราได้เอ่ยอ้างไปนั้นให้ท่านระวังไว้บ้าง จะเป็นการดีในเรื่องของคนรักคนใคร่ในช่วงของเดือนกุมภาพันธ์นี้ก็ถือว่าเป็นเดือนแห่งความรักความรักของท่านก็จะสดชื่นหวานชื่นไม่มีอะไรมาเปรียบปานท่านจะอยู่เย็นเป็นสุขทำมาค้าขึ้น จะทำอะไรก็ปรึกษาหารือกันในช่วงนี้ถือว่าดวงความรักของท่านนั้นอยู่ในจุดยืนที่ดีท่านใดที่ยังเป็นโสดก็จะมีเนื้อคู่เข้ามาท่านจะเจอเจอคนรักของท่านอันเป็นรักแท้ในช่วงนี้ก็ให้ท่านสังเกตดูด้วยตัวของท่านเองในเรื่องของสุขภาพและพรานามัยก็ตามที่บอกไปนั้นอาจจะมีการเจ็บป่วยเกิดขึ้นในช่วงของเดือนมีนาคมให้ท่านระมัดระวังอาจจะมีการเกิดขึ้นไม่บ้านเอ่อไม่ตัวเราหรือก็คนในบ้านเราอาจจะมีเกิดขึ้นได้ในช่วงนี้ท่านระวังไว้จะเป็นการดีในเรื่องโชคลาภก็มีเราสรุปให้ท่านดูได้ฟังได้รู้กันแล้วว่าในเรื่องของโชคลาภก็จะดีในช่วงของเดือนมีนาคมนี้นั่นท่านจะร่ำรวยได้ดิบได้ดีได้เป็นเศรษฐีมีเงินมีทอง ที่เรียกว่าไม่ทันตั้งเนื้อตั้งตัวในช่วงนี้ถือว่าดวงการเงินก็อยู่ในจุดยืนที่ดีชาวราศีเมษในช่วงของเดือนกุมภาไปติดต่อกับเดือนมีนานั้นท่านจะเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภก็เชิญให้ท่านลองดูได้ถ้าหากว่าท่านจะลงทุนอะไรเกี่ยวกับในเรื่องของการ ค้าขายหรือว่าจะลงทุนเกี่ยวกับในด้านของเกษตรกรก็ถือว่าทำได้ทั้งนั้นในช่วงนี้ถือว่าท่านจะมีโอกาสทองเข้ามาหาท่านกำไรกำไรก็จะมีเกิดขึ้นการลงทุนนั้นจะไม่สูญเปล่าท่านลงทุนไปแล้วท่านก็จะได้ดิบได้ดีมีเงินเป็นก้อนเป็นกอบเป็นกำเข้ามาท่าน ถือว่าชาวราศีเมษนั้นจะประสบกับสิ่งที่ดีๆทางนั้นในช่วงของเดือนกุมภาติดต่อกับเดือนมีนาคมเพราะฉะนั้นท่านฟังแล้วก็ให้ท่านใช้วิจารณญาณด้วยในการรับฟังเมื่อเห็นดีเห็นงามก็อย่าลืมกดติดตามเอาไว้พบกันในคลิปใหม่อีกครับสวัสดี